สามารถเดินเป็นแนวทางได้นะเตี๋ยจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะตี๋จะเดินแบบฟรีสไตล์ดูก่อน โอ้ยเดินมาในนี้นะ นั่นแหละ คาเฟนี่ <laughs> คาเฟนี่บอกกลาสอีกแล้วเลย
เติมคูปอง ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี ทั้งถูก สะดวก คุ้ม ปลอดภัย ต้อง Gas Top Up ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่น ได้ที่ Line และแฟนเพจ อย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และสามารถแอด Line มาได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ
ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ เครดิตดีไม่มีโกง ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี และเพจเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหดแรงสูงตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย
อืมฮัลโหลเกือบลืมอัดคลิปเนี่ย วันนี้มาอยู่กับเซิร์ฟเวียดนามวันแรกนะครับสำหรับลาดของเรา เราจะเก็บเซิร์ฟเวียดนามกันว่ะคือเราต้องมาเราต้อง comeback เซิร์ฟเวียดนามแล้วว่ะ แหม อ๋อคือก็ก็แบบว่าคิดถึงเซิร์ฟเวียดนามอยู่นะเอาตรงๆเลย <laughs> หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานนาน มาเว้ยเราต้อง comeback อือหือ คิดถึง skin นี้นะครับ เกือบแตก เฮ้ย เนียนเนียนเนียน ใจถึงพึ่งได้ อย่านะ <laughs> อย่าดึงนะ <laughs> แบบว่าจะดึงบัตแต่มาโดนเราไง อ่าก็ตอนนี้เซิร์ฟเวียดนามสามารถเล่นได้ปกติแล้วนะครับสำหรับต่างประเทศหรือว่าคนที่ไม่ใช่เวียดนามหรือว่าไม่ได้ใช้เน็ตเวียดนามสามารถเล่นได้ปกติแล้วนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ใครที่เล่นอยู่เซิร์ฟเวียดนามก็จะงงว่าเฮ้ย ทำไมอยู่ดีก็หลุด แบบว่ามันไม่โหลดเข้าเกมให้เพราะว่า มันเหมือนจะมีปัญหาครับช่วงช่วงก่อนหน้านี้ของเวียดนามอะ ตอนนี้สามารถเล่นได้แล้วแต่ว่า ping ไม่เขียวนะ ping สีส้มแบบนี้ตลอดเวลานะครับ โอ้ย เอาหน่อยเอาหน่อย อย่าเฮ้ย <laughs> อุ้ย โคตรดูเดือด ไป อ่าเรียบร้อยครับเตียก มา ก็ตอนนี้ตีห่างจากเม็ดม่วงนะครับ top ห้าสิบอยู่ที่ หนึ่งพัน แต้ม นะครับ ประมาณ หนึ่งพัน แต้ม พันนิดๆอ่ะ พันหนึ่ง พันสองนี่แหละมันไม่เยอะหรอกนะครับ ก็ไม่น่าจะกี่อาทิตย์ก็น่าจะติดเม็ดม่วง ส่วนเม็ดส้มนี่ ก็อยากจะได้ภายในเดือนนี้เลยนะครับ เดือนแรกนี้เลย ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยว อืมเก็บโดน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Amazing <laughs> เสียงภาคโคตรฮา ทันไหมเนี่ย โอ้ถ้าคือคือถ้าไปดักทันก็ไม่น่าจะได้คิวอะครับ เขาจะเดินมาทางนี้อยู่ละ ยังไม่มีบูมสติ๊กเลย เฮ้ยบินเลยเหรอ เอาเครื่องตก <laughs> อะไรวะน่ะ เวียดนามเครื่องตก อ้ายไม่ทันว่ะ ถอยดีกว่า ไม่ถอยล่างงั้นอะ
You have defeated an enemy. Double kill.
สำหรับ passive นะครับ ตี๋ก็ได้พูดไปหลายครั้งแล้วนะครับ ในการใช้ skill สอง โดยการที่กด passive ก่อนนะครับ มันจะทำให้แม่นขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อไม่อาจจะไม่หนึ่งร้อยอาจจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ passive ถีบ หรือว่าดันนะครับอ้า ไอ้เอ้ยนึกว่ามันจะ มันไม่ มันไม่แอบเหมือนคนไทยเหรอฮะ <laughs> เออคนไทยก็ต้องประมาณพุ่มตรงนี้แหละ ไม่ตายอีกแล้วนะ คนไทยก็พุ่มนั่นแหละแม่งเวียดนามแม่งเดินไปนู่น ปิง เนี่ยเออมันจะประมาณเนี่ยครับ มันจะแบบปิงไม่ไม่ปิงแดงนะก็ปิงส้มตลอดเวลาแต่มันก็จะแบบปิงชะงักเอ้าอันนี้นะ <laughs> อันนี้ปิง
You have defeated an enemy.
เขาเสีย flicker
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อยากได้ skin เขียวที่เซิร์ฟไทยอยู่นะ คือเซิร์ฟไทยเป็น skin rare ครับ แต่ว่าเวียดนามมันไม่ใช่ skin rare คือเวียดนามเป็นเป็น skin ปกติ นะครับมันแบบขายด้วยคูปอง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้ามั้งน่าจะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าคูปอง ส่วนมวยไทยก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคูปองอันนี้สำหรับคนอยากรู้นะ คือถูกกว่าไทยเยอะ <laughs> ไทยแม่ง สองพัน คูปองอะมวยไทยอะ อันนี้เก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าไม่ใช่เก้าสิบเก้า ก็ปิงบ่อยอยู่นะเนี่ย คือที่ติแบบได้ลองเล่นโหมด สามสามก่อนมาเล่นแรงแล้วคือมันไม่ปิงเขียวเลย มันเป็นปิงส้มแบบนี้ตลอดเลยนะ
Your tower has been destroyed.
โอ้
An enemy has been defeated.
อยากนอนเล่นอะ เมื่อยวะ รู้สึกอยากจะนอนเล่นเอ้ย คือต้องมาถ้าคนไทยก็ต้องมาแล้วอ่ะใช่ไหม จะบอกมันไปตีป้อมนะ โอเค
An ally has been defeated.
ตามไม่ทันแล้ว <laughs> ตามเวียดนามไม่ทันปิงอีกต่างหากโอ้โหจะมาปิดค่าซะหน่อย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ต้องต้องต้องปรับต้องปรับการเดินเกมนิดหน่อยละ <laughs> เวียดนามแม่งอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ขนม โอเคเขากดล้าง ฟิกเกอร์ตามซะด้วย ก็คือถ้าตูเลนเกิดนี่คือแรงมากเลยนะ สายฟ้ารอบๆตัวมันเนี่ย ติดต้องออกแค่แข่งก่อนอโพคาลิปนะ สามารถออกไอเทมแก้ได้นะครับ ออกมันแช่แข็งก่อนก็ได้เพราะเขามีทั้งซาต้าแล้วก็ทูเลน แต่มันเล่นยากจังวะ แค่ปิงก็หนักหน่วงพอแล้ว
An ally has been defeated.
เกมแรกก็ตึงนะครับ คือมันก็เริ่มมันก็ชินแล้วแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เคยเล่นเวียดนามแม่งแม่งก็ตึงแทบทุกเกม <laughs> เออ
An enemy has been defeated.
เริ่มตึงก็เริ่มเบลอร์แล้วครับตอนนี้ ก็ฟิกเกอร์นะ
Shut down.
ดูดแทงไปหนึ่ง step ไม่ได้ว่ะต้องวาร์ป นี่แพนด้าอันติฟิก ต้องได้หมดแล้วช็อตนี้
Ultimate.
<laughs> เดี๋ยวเรา
An enemy has been defeated.
ต้องต้องรอแช่แข็งก่อนอืมอย่างเดียวแล้วครับต้องรอแช่แข็งก่อนเพื่อให้ตัวเองเล่นง่ายขึ้น
Has destroyed a tower.
เกมมันก็ค่อนข้างจะตามนะ ตามทั้งป้อมตามทั้งคิว แล้วก็ตามทั้งเงิน เอาง่ายๆคือเกมตามครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาเดินเกมที่เวียดนามกันดู
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
สามารถเดินเป็นแนวทางได้นะเตี๋ยจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะตีจะเดินแบบฟรีสไตล์ดูก่อน โอ้ยเดินมาในนี้นะ นั่นแหละ
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวก็จะพยายามดักนะครับ ซาต้าขึ้นมานะคาเฟนี่ คาเฟนี่บอกกลาดอีกแล้วเลย ไอ้ซาต้าเขาจะมาบินอย่างเดียวเลย
An enemy has been defeated.
โอ้ย โอเคแก๊กตายละ
An enemy has been defeated.
ต้องฆ่าตัว damage เขาก่อนเลยนะครับ
Down. Your team has destroyed a tower.
คือไม่กล้าไปดักอ่ะกลัวเขามาเห็นก่อน จริงๆอ่ะเขาต้องเดินไป ไม่เดินว่ะเดินมาทางตรงกลาง เฮ้ย ไม่ทันเวียดนามเฉยเลยโกอะไรวะเนี่ย <laughs> เอาปิง
You have defeated an enemy.
เราต้องปรับต้องปรับวิธีเดินเกม เออต้องมีความคาดเดาเยอะกว่านี้แล้วว่ะ <laughs> เฮ้ยคือเล่นเซิร์ฟไทยมันเดาง่ายมันอ่านเกมง่ายกว่านี้นะเว้ย อะไรวะคือก่อนหน้านี้ก็เล่นที่เวียดนามนะ คือไม่ได้มาเล่นหลายเดือน ไม่ทันเกมอ่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่านไม่ถูกเลยนะเนี่ยเกมนี้เนี่ย มันงงตั้งแต่ตุเรียนแม่งไปตีป้อมละตอนที่ดักอยู่บัฟฟ้าทีมเขา เอาละวะอย่างน้อยก็เพิ่ม skill อ่านเกมแล้ววะอืม
Onslaught.
มา มาเล่นเวียดนามเพิ่ม skill อ่านเกมไปเลย ไปหยอง
An enemy has been defeated.
อุ้ย
An ally has been defeated.
เราจะมา up skill อ่านเกมกันที่เวียดนามกันเถอะ
Your team has destroyed a tower.
หรือคิดว่าจะมีคนมาไหมอย่างคาเฟนี่เนี่ย อย่าบอกว่ามันเดินอ้อม <laughs> จริงปะเนี่ย โอเคมีแก๊กมาคนหนึ่ง โซนเราตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งไป เผื่อมี carry mage เขาเดินมา ถามจริง มึงไม่มากันเหรอ
An ally has been defeated.
อ้าว my god อะไรครับเนี่ย
An enemy has been defeated.
นี่ไม่ได้เล่นมาเดือนสองเดือน ก็เกือบซีซั่นหนึ่งอะ โอเค
Ultimate. Double kill.
ไม่ใช่แข่งอยู่นะครับ เล่นได้นะ เหลือสองตัว ulti อีกห้าวิรอ ulti ฟิกได้อยู่นะครับ
Destroyed a tower.
ulti ฟิกปิดได้ แต่ไม่ต้อง พอเราจะเอาคิวที่สิบเอ็ดครับ <laughs> เอาละครับ มา up skill อ่านเกมกัน ว่าอีกไม่กี่อาทิตย์ติก็ต้องเอาเม็ดม่วงให้ได้นะครับนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เพิ่งจะมาเล่นครับเนี่ย ดูตีโดน เอ เอฟ เค ไป คือมันออกเกมเองอะเข้าใจปะ เออ ก่อนหน้าเนี่ย มันออกเกมเองครับ โอเค ถึงเว้ย